สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Steve Family ผมเพนกวินนะวันนี้ก็จะมาทำอาหารอะไรกันก็ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็จะมาทำมาการองกันนะครับสำหรับแขกรับเชิญในวันนี้คือ
อมยิ้มค่ะ
นะครับชื่อน้องอมนะฮะจะมาช่วยเราทำมาการองในวันนี้ตอนวันนี้ต้องขอบคุณพี่ตากล้องนะครับ
ครับพี่ซันครับ
<laughs> แล้วก็ผู้ช่วยอีกคนหนึ่งฮะ
มิ้นคะ
<laughs> มากันแบบมั่วซั่วมากแล้วก็จะมาเริ่มกันเลยครับเพื่อไม่ให้การไม่เสียเวลา
เย่
อันนี้ครับสิ่งที่เราต้องทำเป็นอย่างแรกนะมันคือไข่ฮะแล้วก็ต้องเอาไข่มาแยกครับหลังจากที่เราแยกแล้วปุ๊บนะฮะเราก็จะเอาแค่ไข่ขาวมาอย่างเดียวนะครับผมส่วนไข่แดงก็แยกไว้อย่างนี้เนาะ
แยกทิ้งไว้ก่อน2-3
โอเคฮะ
วันจะดีมาก
ขออีกทีหนึ่งเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
แยกเอาไว้ก่อน2-3 วัน
อ๋อก็คือแยกแล้วก็ทิ้งไว้
อยู่ข้างนอก
2-3 วัน
มันจะทำให้มันไม่ชื้นคือถ้ามาการอง
อ๋อนึกว่ามันจะทำให้มันเน่า
ไม่ไม่ไม่มันไม่เน่ามันไม่เน่า
ตึงโป๊ะ คือถ้ามันชื้นน่ะขามันก็จะไม่งอกมันจะเป็นมาการอนที่แบบไม่แบนๆ
แบนๆ
มันจะไม่ฟู
ก็คือเป็นมาการองที่กระดานมากโอเคฮะแล้วก็ไปต่อกันเลยครับ
คุกกี้ดีๆนี่เอง
เออมัน
อันนี้คืออุปกรณ์ของเรานะครับเสียไว้สร้างสาวน้อยสมบูรณ์แบบนะครับมีน้ำตาลและสารพัดของกุ๊กกิ๊กเต็มไปหมดเลยนะครับ
อย่าลืมสารเคมีเอ็กด้วย
ออกมาเป็น เลย
เออใช่ KBX โทษนะเรามามีสาระกันต่อนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ทำมาการองในวันนี้นะครับผมก็คืออันนี้ก็คือหมีนะครับผม
ไม่ใช่สี
อ๋อสีนะฮะโอเคครับอันนี้เป็นอัลมอนด์ป่นนะครับผมอันนี้เป็นตาชั่งไม่ได้จะใส่ลงไปด้วยนะครับเอาไว้วัดปริมาณของนะครับผมอันนี้เป็นไอซิ่งใช่ไหม
ใช่แล้ว
แล้วก็อันนี้เป็นไข่เมื่อกี้นะฮะแล้วก็อันนี้ก็เป็นน้ำตาลทรายนะครับผมแล้วเราไปวัดกันเลยว่าเราต้องใช้อะไรบ้างเท่าไหร่บ้างครับ โอเคครับตอนนี้ก็จะมาชั่งกันนะฮะ
43 กรัม
43 กรัมนี่คือใส่มือกรัม43
โอ้
ครั้งใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
พี่เป้จะทำกี่ถาดคะ43กำมือ
โอ้โห
43 กรัมมือนี่แดกกันทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ เนื่องจากการทำขนมครับจะต้องใช้ปริมาณที่
เป๊ะมาก
เป๊ะมากนะไม่งั้นมันจะ
ไม่งั้นมันจะไม่อร่อย
ไม่ขึ้นกระโปรงไม่ออกก็เป็นมากะลองตดเลยนะครับ
ออกมาเป็นกางเกงอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่
โอเคอันนี้พอยังฮะ
โอเคเราจะอยู่ที่ประมาณสัก40ก็ได้ อ่ะอีกหน่อย
จะไม่มีถ้วยอยู่ข้างๆ
เดียว
พอละ
โอเคฮะอันนี้เราก็ได้ ผงอัลมอนด์ที่วัดเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราต้องวัดอะไรอีกอะพี่
น้ำตาลไอซิ่งค่ะ
น้ำตาลไอซิ่งนะฮะซึ่งผมจะไม่ทำเองนะครับ ผมขี้เกียจฮะ
เพราะพี่เป้ทำไม่เป็น
คือจะให้เราเปิดสูตร
นี่ไม่ทำไม่เป็นนะ
แล้วก็พี่ทำไม่
ก็เนี่ยถึงต้องอัญเชิญคนมาช่วยไง
<laughs>
ต่อไปก็คือเป็นน้ำตาลไอซิ่งนะครับผม
อืม
โอเคฮะโอ้ยดูนุ่มนิ่มน่ากินอะ
ใช่ไหมใช่ไหม
เอามาชิมนิดนึง
อ่ะดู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 
เฮ้ยไม่เขาไม่ได้ให้กิน
โอเคฮะ
นี่ก็
แล้วก็เอามาแดกเรียบร้อยฮะ
อะไร
หวานชอบ
คือไม่คิดว่ามันจะ
เดี๋ยวไปถ่าย ใจเย็นลูก
<laughs> โอเคฮะอันนี้คือเตาของเรานะครับผม เราต้อง warm เตาก่อนใช่ปะ
ว่าเตา warm แบบ warm เตาก่อน
warm เตาก่อนสำหรับอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือมันจะบอกว่าเตาเนี้ยทำอะไรได้มั่งมีไฟบนไฟล่างไฟบนพัดลม
อ่าฮะ
อะไรอย่างนี้
แล้วอันนี้เราต้องใช้ไฟแบบไหน
ถ้าเตาไม่มีไฟบนไฟล่างก็ใช้ไฟบนพัดลมแต่ถ้ามีไฟบนไฟล่างก็บนล่างพัดลม
พัดลมอันนี้ก็คืออันนี้ใช่ปะที่เราต้องใช้ก็ต้องหมุนไปอันนี้ปะ
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้อง
โอเคถูกต้มนี่ก็คือเปื่อยเลยสุกแล้วนะครับ
อะไรฮาร์ดแอล
แล้วก็ อุณหภูมิเนี่ยอันเนี้ยคือเราจะ ไล่ความชื้นแอลมอนด์กับน้ำตาลไอซิ่งก่อนก็เลยปรับไปที่ประมาณ160ถึง170
อ่าฮะ ครับอันนี้คือ160ถึง170นะครับผม
เอาไล่แล้วไปอยู่ไหนวะ
แล้วก็
<laughs> โอ้ย
ไปเอา
เฮ้ยประชดใช่ไหม
ตอยยอยยอยยโอเค
หน่อยไง
อืม
โอเคงั้นเราก็เอาถ่านออกมาก่อนนะเพราะเราไม่ได้จะอุ่นถ่านไปด้วยนะครับโอเคแล้วก็ปิดแชวบ
ใช่แล้ว
แล้วก็เปิดฮะตรงนู้นนู้นเปิดให้หน่อย ถึงไหมเนี่ยถึงไหมเนี่ยโอเคฮะเราก็จะอุ่นเตาไว้นะครับเพื่อไล่ความชื้นนะแล้วก็ warm เตาด้วยนะครับโอเคเราไปผสมของกันต่อ โอเคครับแล้วก็มาตวงกันต่อนะครับ
ไอซิ่ง
เท่าไหร่พี่ซัน
63 กรัม
โอเคฮะ
เก็ตบอ
ใส่ลงไปฮะ
ล้นถ้วยปะ
พี่ว่ามันจะพอป่าวะ
ไม่เออถ้วยมันไม่น่าพอ
ใส่ลงไป ถ้วยมันไม่พอป่ะ
ก็มันเล็กไปปะ
อย่าไปกลัว
มีถ้วยใหญ่กว่านี้นะ
แต่ไม่ทันแล้วแหละ
เฮ้ยเราถึงขั้นนี้แล้วเราถ้
นี่มีถ้วยใหญ่กว่านี้
เฮ้ยเราต้องโปรดิ
าไม่พอมันก็ล้น
เออเออนั่น
นี่ถ้วยนี้
อ้าวล้นแล้ว
แน่
ถ้วยนี้เลย
เป็นไง
ถ้วยนี้เปล่า
ทำเองมาทำเองมา
เอาแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวเราไปทำกันต่อเลยนะเมื่อกี้จะถามว่าทำไมต้องใส่ไข่ขาวอย่างเดียวฮะ
ไข่ขาวอ่ะมันตีทำไมต้องใส่ไข่ขาว
มองกล้องดิมองกล้อง
ไข่ขาวมันก็ต้องใส่อยู่แล้วถูกป่ะเพราะว่ามันเป็นตัวหลักของ ทำให้เป็นเมอแรง
ทำให้เป็นแมลงนี่ก็คือหก
เม
เมอ
ขา
อแรง
แรง
อ๋อแมลง
คือเคยกินชอบเมอแรงอะมันจะแข็งแล้วก็กรอบใช่ไหมทีเนี้ย
ก็ แล้วก็จะฟูด้วยใช่ปะ
ใช่คือมาการอนเนี่ยมันก็เหมือนกันแต่มาการอนเนี่ยจะมีตัวหลักก็คือแอลมอนด์น้ำตาลเนี่ยใส่ลงไปในไข่ขาวแล้วก็ตีให้ฟูมันก็จะแข็ง
เข้าใจแล้วมันก็เลยจะขึ้นมาเป็นลูกได้ใช่ปะขึ้นมาอย่างนี้
คือพี่เป้จะเล่นมุกไข่ฟูใช่ไหมคะ
ไม่ ไข่ไม่ได้จะเล่นมุกไข่ฟูคืออยากรู้อันนี้เป็นความรู้ให้น้องๆเขานะครับ
จ้ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปทำกันต่อเลย
เย่
โอเคฮะอันนี้ก็คือ baking sheet ครับเราไปทำอะไรครับผม
ลองอบไหมคะ
เอามาลองอบใช่ปะ
ถูก
เพื่อดูว่ามันติดไหมใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่มันกันเราติด
มันกันมันติด
ไม่ติด
ไม่ใช่หมายถึงว่าอ๋อเอาไปใส่กับไอตัวถาดด้วยใช่ปะ
ถูก
ใช่คือเอาเนี้ยวางบนถาด
คือมันลองไว้
โอเค
เพื่อไม่ให้มาการอนอะติด
แล้วก็มากระลองใส่ข้างบน
ถูก
โอเคดีมาก หลังจากที่เรา ทำโน่นนี่หกกันเต็มครัวไปหมดกันอีกเพิ่งเช็ดมานะครับผมแล้วก็ได้ส่วนประกอบที่สำคัญมาแล้วนะครับอันนี้ก็คือไข่ขาวนะครับอันนี้ไข่แดงที่แยกเอาไว้นะฮะอันนี้ก็คือน้ำตาลนะครับผมอันนี้เป็นผงอัลมอนด์บดนะครับแล้วก็อันนี้คือไอซิ่งนะฮะแล้วก็อันนี้คือสีนะครับผมสีอะไร
ผง
สีอะไรนะ
ผง
สีผง
คือมันจะมีสีเจลสีน้ำสีผง
อ่าฮะ
สีที่ใช้กับมัน
สีโปสเตอร์สีอะคริลิกสีน้ำมัน
พี่กินไหมล่ะ
อยากได้ไหม
พี่กินไหมล่ะ
อันนั้นคือแดกก็ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะเอาน้ำตาลไอซิ่งไปร่อนใช่ปะ
ใช่
โอเคครับ โอเคฮะ เราจะทำอะไรกันต่อนะ
เดี๋ยวเราจะเอาไอซิ่งกับ
นี่ไอซิ่ง
แอลมอนด์บดไปรวมกันแล้วก็ไปอบไล่ความชื้นในเตาอบดูสิความเตี้ยเริ่มลดลง
เฮ้ยอย่าลองอย่าลอง
โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปไล่ความชื้นกันก่อนนะครับ
ไม่ละลายครับเราอบไล่ความชื้นเฉยๆ
อันนี้ก็คือเรา ไอซิ่งกับผงอัลมอนด์นะครับมาเทใส่ใน baking sheet นะครับผม
จริงๆ จริงๆไม่ควรจะทำอย่างนี้นะแต่ว่าคือ
Baking sheet นะครับ
มันไม่มีแล้ว
จริงๆอ่ะเขาต้องเอาไปปั่นด้วยกันอีกรอบนึงแต่อันเนี้ยแอลมอนด์มันป่นมาแล้วเราก็เลยไม่ต้องปั่น
อ๋ออันนี้ก็เลยคลุกๆกันผสมไปนะครับ
ใช่แล้วก็เกลี่ย
มองไปมองมาเหมือนในนี่แหละเวลาทาอะไรนะฉาบปูเลย
เกลียด ฉาปูน
พี่เป้ฉาบปูนแล้วค่ะ
<laughs> ทำยังไงอ่ะเดี๋ยวลองขอทำหน่อย
อ่ะ
ต้อง
ก็แค่คลุกให้มัน
ให้มันเข้า
ให้มันเข้ากัน
เข้ากันเราก็เกลี่ยออก
กัน
คุก
อืม
โอเคคุกเนี่ยถนัดอยู่แล้ว
ฮะคลุกวงใน
คุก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 
ไม่ใช่คุกอันนั้นดิพี่
คลุกแบบไหน
คลุกวงใน
ไม่ใช่คุกอันนั้นทำยังไงวะ
คลุกแบบโรลีโรลีอะนะ
ไม่ใช่แล้วต้องเกลี่ยวะ
นี่ไงตรงนี้เป็นก้อนเลยตรงนั้น
ใช่ เกลี่ย
ตรงไหนเป็นก้อน
ไม่เห็นเนาะ
เกลี่ยแบบ ค่อยๆ อันนั้นก็สับค่ะ
นี่เน่โอเค
สนุกไหมพี่เป้
แล้วเราให้คนที่ทำเป็นทำดีกว่าครับ อ๋อเก็บไว้ดูทั่วนะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาเข้าไปอบในนี้ฮะ ในนี้ครับ
ไปเลย ไปเลยไปเลย
เปิดเตาฮะชัว ระวังนะ ก็จะใส่ที่เราเกลี่ยเข้าไปครับ ไล่ความร้อนใช่ไหมนี่เอ้ยไล่ความชื้นใช่ปะ
ให้ความชื้นประมาณ 5 นาที
โอเค ประมาณ5นาทีนะมันก็จะจับเวลา5นาทีนะครับผม อันนี้ก็คือหลังจากที่เราเอาเข้าไปอบแล้วนะครับมันก็จะหอมมากฮะ
ใช่ไหมอ้าวดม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 ใกล้ๆดมใกล้ๆ
แม่งหอมมาก
แหมนี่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 
อยากให้ท่านมีฟังก์ชันการรับกลิ่นเหลือเกิน
ถ้ามันมีฟังก์ชันการรับกลิ่นนี่จะเป็นอะไรที่แบบโอเค
นี่
ยั่วน้ำลายมาก
ครับอันนี้ก็คือแห้งแล้วนะครับผมโอเคผมจะไม่พูดมากนะเดี๋ยวลายมันกระเด็นลงไปนะ
เอ้ย
โอเคครับต่อไปเราก็จะเอาไปร่อนกันครับ
มาเอานี่
ก็
ร้อนนะ ให้
พักจากที่ออกมาจาก
paper sheet
paper sheet สัก พักไว้นิดนึง สัก 2-3 นาทีก็ได้ให้มัน
อืม
ไม่ร้อนจัดอะแล้วก็เอามาร่อนใส่ตะแกรง
โอเคฮะ
จริงๆเราควรจะเหลือกระดาษเยอะกว่านี้นะ <laughs> ก็
ใช่ก็เดี๋ยวเอากระดาษ
ยกเทปเลย
เทไปเลย
ไอ้ที่เป็นรอยน้ำมันเนี่ยนี้คืออะไรอะครับ
นะ
ก็เป็นน้ำมันจากแอลมอนด์
น้ำมันจากพวกอัลมอนด์มันซึมเข้าไปในความชื้นใช่
แล้วมันคือความชื้นเหรอ
ก็คือเรารีดความชื้นมาแล้ว
ใช
ถูก่
ตอนนี้มันจะแห้งมากโอเค พอถ้ามันชื้นแล้วมันจะไม่ขึ้นนะฮะไอ้มากะลองเนี่ย
มันจะไม่ขึ้นฟูอ่ะ
แม่ขนมคุณหนู
ขนมคุณหนู
กระโปรงจะบานไหมยิ่งกว่าส่งลูกไปโรงเรียนอีกนะเนี่ย
ระวังร้อนนะคะ
ไฮ
พี่ซันระวังนะครับ
สักพักเทข้างหลัง
ไม่เป็นไรพี่ตัวด้านอะนะ พอดีว่าตัวด้านอ่ะ
อันนี้ว่าตัวดาว
ถ้าตัวด้านก็โอเคถ้าหน้าด้านนี่ไม่ดีนะครับ
ตึงโป๊ะ
ตึงโป๊ะ
โอเคฮะแล้วก็มาร่อนครับ
เอาครับ
อันนี้คือการร่อนนะฮะ
ร้อนเลยอ่ะโอ้ย ร้อนเลย
ร้อนมาก
โอเคฮะ
เอลดีมาก
เพราะเราไม่ได้พัก
<laughs> รู้สึกว่ามันจะติดเรทนะครับอันนี้
โอเค โอเคฮะหลังจากร่อนแล้วเราจะพามาดูต่อนะครับว่าเราจะไปทำอะไรกันนะครับ โอเคฮะอันนี้ก็คือมันร่อนจนเป็นผงแล้วขอดูหน่อยโอ้โหละเอียดมากเนียนน้องนี่เนียนจังเลยนะ โอเคฮะแล้วก็ไปต่อกันเลยครับ โอเคครับอันนี้ก็คือถุงบีบแบบประยุกต์ใช้นะครับซึ่งทำมาจากถุงข้าวแกงนั่นเองนะเพราะว่าเนื่องจากตัวถุงบีบมีฮะแต่หาไม่เจอครับผมสำหรับน้องๆที่จะทำถุงบีบนะฮะ
จริงๆไม่มีหัวก็ใช้ได้นะ
ไม่มีหัวก็ใช้ได้ก็คือก็ตัดให้มันดีๆ
เอามุมจับ
ตัดตรงมุมเนี่ย
ใช่ ตัดตรงมุมออก
ตรงเนี้ย
โอเค
ตรงนี้เออ
โอเคแต่ตอนนี้เรามีหัว
ไม่ได้ใส่
นี่เห็นเปล่า
แต่รู้ให้ยิ้มค่ะ
ใส่อีกรูหนึ่ง
โอเคครับผม
สองรูเลย
โอเคครับอันนี้ก็คือสีผสมอาหารนะครับผม
อันนี้เป็นแบบผงนะ
สีผงนะอันนี้
ไม่แนะนำให้ใช้แบบน้ำเพราะว่ามันเพิ่มความชื้นเราไม่ต้องการให้มันชื้น
อ๋อ อันนี้ก็คือไข่ขาวนะครับผมที่เราแยกเอาไว้เมื่อกี้นั่นเอง
ใส่กะละมังแก้วหรือสแตนเลส
อุ้ยน่ารักเช็ดด้วย
โอเคฮะ
ไม่ขาวไม่ได้ล้าง
โอเคแล้วถ้วยนี้มาเอ้ยถ้วยนี้ล้างแล้ว
อุ้ยเมื่อกี้เป็นคำนะพี่เป้
เราจะใส่สีก็สีอะตามความชอบนะใครชอบเยอะก็ใส่เยอะ
จะถือให้ไหมเขาถือให้ไหม อ๋ออ๋อ
โอเคฮะ
โอ้โห
โหสี
แล้วมั้งเจ๊
ไม่เหมือนปาปริก้าเลย
เอาไหมล่ะพี่กินนะ
ไม่เป็นไรครับโอเคฮะ
ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยนะ แล้วทำไงต่อ
แล้วเราก็ ใส่
เสียบยังเสียบก่อน
โอเคฮะเราก็จะตีครับ แล้วก็ทำการตีสีผสมกับไข่เลยนะครับ
ขออนุญาตเทส คือกูจะบอกว่าแรงนะ
โอ้ แล้วกูจะร้องทำไมวะ
นี่เสียงแบบ
โอเคฮะ
เด็ดมากอะ
โอ้แล้วออกมามันจะเป็นสียังไงครับ
มันจะเป็นสีเนี้ยแหละครับ
เลือด เลือดเลย
โอ้ hardcore มากเลยนะ
อุ้ยมันดูเลือดมากอะ
เนี่ยระหว่างที่
แสง โอ้ยเห็น อันนี้คือการตีแล้วถ้าสมมติว่าอย่างนี้มีฟองอากาศก็คือไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
เราต้องการให้มันมีฟอง
อ๋อเราต้องการให้มันมีฟองด้วย
ใช่
ถ้ามันดูฟู
อ๋อโอเคครับ แล้วมันต้องประมาณไหนอะครับ
ต
ให้ขึ้นีเลยปะ
ตั้งยอด
ให้ตั้งยอด
คือคล้ายๆเหมือนวิปครีมแล้วตั้งยอดได้
การตั้งยอดก็คือเวลาตีเสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราทำให้ดู
เดี๋ยวใกล้ๆได้แล้วเดี๋ยวดู
โอเคขอตีก่อน โอเคครับระหว่างที่ปั่นเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปด้วยฮะ
ใส่ให้ตรงหน่อย
โอเค เฮ้ยมันดู ไอ้นี่ขึ้นมาแล้วอะ มันดูเหมือนจะแบบว่า หยุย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 เริ่มเป็นก้อนแล้ว โอเคฮะ
เคลียร์ขอบเลยนะ
สีมันดูน่ากิน
เดี๋ยวเพิ่มระดับเลยก็ได้
เราว่ามันก็แรงแล้วนะเอาแรงกว่านี้อีกเหรอ
อะไรแบบนี้
เออมันต้องอะไร
โอเคอันนี้คือเพิ่มความแรง
แต่น่าขึ้นเร็วมาก
ก็พอปั่นไปสักพักเนี่ย เราก็จะเพิ่มระดับเป็นระดับแรงขึ้นทำให้มันตั้งยอดได้เร็วขึ้น
โอเคครับ
อืม
เอ๊ะอ่ะ
โอเคอันนี้คือตั้งยอดยัง
ยัง อันนี้คือยังไม่ตั้งเนี่ยอย่างเงี้ยคือยังไม่ตั้ง
ยัง ยัง
โอเคยังไม่ตั้งใช่ไหม
เมื่อย
กล้ามจะขึ้น
ยังก่อน
เอาครับ พี่ยิ้มคอฟฟิศฮะ โอเคฮะ สำหรับน้องๆที่ไม่มีเครื่องปั่นสามารถปั่นมือได้นะครับแต่ว่าหลังจากที่น้องตีเสร็จแล้วน้องก็อาจจะได้กล้ามเพิ่มขึ้นมาแบบที25เลยนะครับ
พี่แนะนำให้สลับซ้ายขวาไม่งั้นจะใหญ่ข้างเดียว
ไม่งั้นใหญ่ข้างเดียวนะครับอาจจะมีการเข้าใจผิดกันได้
<laughs> แบบพี่ซันเลยใช่ไหมฮะ
ใช่เลยครับนี่ครับโอ้โหใหญ่มาก
นี่ก็ยังไม่ได้
ยัง
คือเมื่อยมากบอกเลย
อันนี้ยังไม่ตั้งนะฮะ
เปลี่ยนไหม ให้พี่ทันทำเลย
คุณสามารถแบบ ผัดกันได้นะอะไรอย่างนี้
ผัดกันทำใช่ไหมพี่
ใช่ผัดกันทำจะได้ใหญ่คนละข้าง
โอเคครับพูดถึงการตีไข่นะครับผม
ใช่ครับตีไข่คิดอะไรเนี่ย
อันนี้ ก็คือเป็นไข่ขาวที่ถูกตีผสมกับสีเรียบร้อยแล้วนะครับ
ผสมน้ำตาลทรายด้วย
แล้วก็ผสมน้ำตาลทรายด้วยเฮ้ยแค่นี้ก็น่ากินแล้วอะ
น้ำตาลทรายเนี่ยขอเป็นน้ำตาลทรายขาวที่ละเอียด
นิดนึง
แนะนำ แนะนำเป็นของลิน
ของลิง
ใช่ของ
น้ำตาลทำขนม
ยี่ห้อลินเป็นน้ำตาลทำขนมเลยโดยเฉพาะ
อ๋อโอเคฮะ
มันจะเนื้อละเอียดกว่า
ไม่ขึ้นนะที่วะ
อีกนิดนึง
เออพี่ซันอยู่ข้างหลัง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วครับกล้ามยิ้มมาขึ้นแล้ว
กล้ามขึ้นครับ
<laughs> เปลี่ยนข้างไหมพี่
สลับกันไหม
โอเคครับเราก็ใกล้ละใกล้ละอีกนิดนึงฮะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เร่งภาพสักเล็กน้อยแล้วกันนะ โอ้
คือเมื่อยอ่ะไม่ใช่เลยหรอก
แต่เขาชอบให้พี่เป้ดู
ไหนฮะได้ยังเอ่ย ปึ๊บ อันนี้คือตั้งยอดยัง
อีกนิดนึง
อีกนิดนึงนะครับ โอเคครับ การตีจะทำให้มีฟองอากาศเข้าไปในไข่นะครับผมทำให้ไข่มีรูปร่างด้วยนะครับแล้วก็น้ำตาลด้วยที่ใส่ลงไปนะ สภาพตอนนี้อาจจะยังไม่เหมือนมาการองเท่าไหร่นะครับแต่เย็นๆนะ ก็ค่อยๆทำ
เอโอเค
เออ
โอเคอันนี้คือการตั้งยอดแล้วเห็นไหม
โอเคแล้ว
นี้เห็นไหมมันไม่ล้มเนี่ยเขาเรียกตั้งยอด
ฮะ อ่า อู้โอเคครับ
ตอนนี้ตีไข่เสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาผงอัลมอนด์เมื่อตะกี้ไปเทรวมกัน
อืม
อันนี้นะ
ขอย้ำว่าตอนที่ตะล่อมอ่ะอย่า
คุณจะจิ้มทำไม
พับเสร็จคือมันจะ
มันจะเหลว
เขาเรียกอะไร มันจะเหลวไปคือตรงเนี้ยต้องระวังมากมันต้องเป็นลาวาเท่านั้นคือถ้ามันไม่เป็นลาวาใช่ป่ะพัง เหลวไปพัง
ก็คือต้องระวังมากขั้นตอนนี้
ใช่
ใช
เวลาเราตะล่อมอันนี้ลงไปนะครับ
่
ใช่อ่ะ
การตะล่อมคืออะไรอ่านทำให้ดูหน่อย
ตะล่อมก็คือเอาไม้สปาทูล่า ปาดให้โดน
ไอ้ไม้ห่านเนี่ยมันเรียกว่าสเปตตูล่านะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับแต่จริงๆมันก็คือไม้พายนั่นเองนะ
เออนั่นแหละ จริงๆเราก็เรียกไม้พายพลาสติกง่ายดี
โอเคเรามาเริ่มกันเลย
อ่ะเดี๋ยวลองดู
ไม่ต้องเทหมดนะครับ
ค่อยๆใช่ไหม
ค่อย
แบ่งเทเนาะ
อ๋อตะล่อมก็คือจากด้านข้างเข้ามาใช่ไหม
ใช่จากด้านข้างมาตรงกลาง จริงๆจะบอกว่าอันนี้กะละมังมันใหญ่ไปนิดนึง
สังเกตได้ว่าเส้นเลือดขึ้นกล้ามแล้วนะครับตอนนี้ กล้ามอีกนิดนึงน้องยิ้มจะกล้ามขึ้นแล้วนะครับ
ดีเลยค่ะ
นี่ แข็งแรงอะที่25เลย
ๆกล้ามข้างเดียวด้วยนะครับ
กล้ามข้างเดียวนี้อาจจะเข้าใจผิดกันได้
เออเป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายไม่เป็นไรมั้งคะ
เป็น
พี่เป้คิดอะไรอะคะ
<laughs> ไม่รู้ครับ อันนี้ฮะดูให้ดีอุ้ยสีมันสวยมากเลยนะ
ดีนะที่ไม่ใส่เยอะกว่านี้
โอเค งั้นขอลองทำบ้างได้ไหมอะ
เอาเลยครับพี่เป้
เอาเลยค่ะ
<laughs> ทำยังไงอะ
ปาดไปรอบๆแล้วก็ปาดลงไปตรงกลาง
โอเคพี่ตันช่วยลองใส่ให้หน่อย
การใส่
โอเค
ไป
โอเคฮะ
อืม
ปาดไปด้านข้าง
ปาด เออแล้วก็ลงไปตรงกลาง
ทำยังไงอะทำอย่างนี้เหรอ
เออแล้วก็ปาดลงไปด้วยเออ
ก็คือผสมจากข้างๆเข้ามาเรื่อยๆค่อยๆใช่ไหม
ใช่ มานี่มา
ยิ้มดูท่าจะเริ่มท่าจะมีปัญหาโอเคเอาเป็นว่าผมก็ทำไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะกลัวเดี๋ยวมันจะไม่ขึ้นมาเป็นกระโปรงนะฮะ
เอาจริงๆอย่าไปซีเรียสเรื่องกระโปรงเลยซีเรียสที่รสชาติดีกว่า
เดี๋ยวมันจะไม่อร่อยใช่ไหม
กิน ใช่คือเอาจริงๆกระโปรงขึ้นไม่ขึ้นอ่ะมันไม่ค่อยสำคัญหรอกมัน เอาจริงๆร้านขายบางร้านอ่ะเขายังไม่แบบไม่แคร์เรื่องกระโปรงเลย
คือคนก็เริ่มจะงงแล้วฮะอะไรคือกระโปรงวะพี่
ไม่ได้
กระโปรงคือ
กระโปรงก็คื
ส่วนที่มันพองตอนที่อบอ่ะ
เออ
อมากะลองมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเป็นอย่างนี้กลมๆอย่างนี้ใช่ปะแล้วข้างล่างตรงเนี้ยมันจะเป็นกระโปรงออกมาแผ่มาอย่างนี้
ใช่ ถูก เดี๋ยวลองดูตอนที่อบก็ได้
มันต้องขึ้นแน่นอนวันนี้
เออ ใช่ถ้าไม่ขึ้นนี่แบบเป็นลูกผู้ชาย
โอ้ยสีมันสวยอะ
ตอนแรกนึกว่าเลือด
โอเคฮะก็เดี๋ยว อันนี้คือเรียบร้อยยัง
ใกล้ละ
อย่าง
นิดนึง
ก็อย่าให้เหลวเกินไปให้พอเรายกไม้พายขึ้นมาแล้วพอลงไปรวมกันอ่ะ
ได้ละ
มัน หายไปอ่ะ
เนี่ย
เข้าใจใช่ป่ะตรงเนี้ย
น้ำพริกไปด้วย
มันต้องหายไป ถ้ามันยังไม่หายอ่ะก็ทำต่อไปเรื่อยๆแต่ไม่ใช่ทำแบบ ต้องคอยดูนะถ้าทำเหลวเกินไปอ่ะมันก็ เวลาเอาไปบีบอ่ะมันชิ้นมันก็จะใหญ่เกินแล้วมันก็จะไม่ฟู
ก็คือต้องพอดีห้ามเหลวไปห้ามแข็งไป
ใช่แล้ว
โอ้โห
นี่ไง
แล้วชีวิตผมยิ่งหาความพอดีไม่ได้ด้วยนะครับก็จะยิ่งยากแล้วใหญ่เลยนะฮะ
เลย
เนอร์เลยครับ
ทำไมถึงเนอร์ล่ะครับ
คุณเป้ทำไมต้องเนอร์ครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ โอเคฮะ วันนี้ก็ถ้าไม่มีคุณครูยิ้มมาช่วยนี่ก็คงจะงานเข้านะฮะจะทำมากระลองกันเนี่ย
คือจริงๆว่า พยายามทำมาหลายครั้งมันก็ไม่ได้สำเร็จในครั้งแรกเว้ยคือเราก็ไม่ได้แบบ เรียนมาจาก
ก็คือโง่มาก่อนฉลาดเสมอใช่ไหมฮะ
ถูก ก็ต้องทำไปเรื่อยๆทำหลายๆครั้งเดี๋ยวเราก็จะรู้เองว่าเอ้ยต้องทำแค่ไหนถึงจะโอเคทำเยอะไปไหม
โอ้โหลึกซึ้งมากเลยนะครับคุณเป้
ผมก็หวานกันดูกันแล้วพี่
โอ้โห แต่ทำไมผมยิ่งทำยิ่งโง่ล่ะครับ
โอ้ ยิ่งทำยิ่งพัง โอเคฮะตอนนี้มันก็เริ่มจะดู เป็น เหนียวเหนียว
เป็นเหนียวเหนียว
ดูเป็นเหนียวเหนียว
เป็นเหนียวเหนียว
เหนียวเหนียว เหนียวเหนียว
อยากชิมตอนที่มันดิบๆมันจะแดกได้ไหมเนี่ย
มันก็กินได้แต่มันก็ไม่ได้แบบ
ได้
มันคือยังไม่สุกใช่ไหม
ถูก
มันก็จะเหมือนเนื้อเค้กตอนแบบยังไม่ได้ไปอบ
เดี๋ยวจบคลิปแล้วพี่ยิ้มเบ่งกล้ามให้ดูด้วยนะครับ
เป็นเรื่องขึ้นเลยครับ
<laughs> จะเลย โอเคฮะ ได้ไหมอ่ะ
อีกนิดนึง
อีกนิดนึงนะ
ของ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ อันนี้เราก็จะทำการบีบมาแล้วนะฮะแล้วก็จะต้องเอาใส่ถุงบีบก่อน ปึ๊บ
นี่ถุงบีบ
อันนี้คือถุงบีบนะที่เราต้องใส่ไว้กับถ้วยเพราะว่ากันมันไหลนะครับผม ถ้วยแพนด้าน่ารักมุ้งมิ้งกุ้งกิ้งมาก โอเคฮะ ชำนาญมากจริงๆเลยอะ ทำเบเกอรี่มากว่า10 ปีแล้วนะ
10 ปีก็เหมือน10 วันอะนะ ไม่อยากจะพูดเลย
<laughs> โอเคฮะ
ด้วยความเสียดายก็ควรจะขูดให้หมด
เอาละ อันนี้เป็นเทคนิคเพิ่มเติมนะครับน้องๆครับ คือเสียดายฮะ
โอเค
โอเคฮะ โอเคครับเรามาถึงขั้นตอนการบีบแล้วนะฮะ แล้วก็จะบีบ
ปิด
เจ้ามาการองที่ยังไม่สุกของเราลงไป
อุ๊ย
บนอู้
ถ้าอยากได้เล็กๆก็เอาแค่นี้
นะคะนี่เหรอ โอเค
เล็กไปปะเพิ่มหน่อย
เมื่อกี้เป็นเทคนิคอะไรว่าพอเสร็จแล้วมันต้องสะบัดป่ะ
นิดนึง
นิดนึง
ให้หัวมันไม่ตั้งนะหัวมันตั้งมันก็
อ๋อ
มันก็กลายเป็นเมอแรง
อืม
อ๋อโอเคครับ แล้วก็ทำการบีบเจ้าเมอแรงของเราเอ้ยไม่ใช่เจ้ามาการองของเราลงไปบน baking sheet นะครับผม
เขาเรียก เขาเรียกมาการอนเชล
ก็คือยังเป็นเหมือนเป็นเปลือกอยู่
หอยอะ เออเป็นเปลือกหอยอย่างนั้นอะ
อืม
เรียกเปลือกมาการอน
โอเคฮะ โอ้ดูน่ารักน่ากินแล้วนะครับตอนนี้
เริ่มมีหัว
มีหัวด้วย อย่างที่เราทำกันวันนี้สูตรที่เราทำกันอยู่นี้มันจะได้ประมาณสัก กี่อันนะฮะ
อยู่ที่การบีบนะถ้าเราบีบเยอะก็
อันนี้เราบีบกันแบบบีบเล็กๆใช่ไหม
ใช่ถ้าบีบไม่เยอะมันก็ได้ สัก10-20คู่ได้มั้ง
10-20 คู่นี้ก็แดกอิ่มอยู่นะครับผม
มันอยู่ที่เราบีบไซส์อะบางคนแบบบีบไซส์ใหญ่หน่อยมันก็จะได้น้อยไง
เราจะทำกันแบบเล็กๆกุ้งกิ้งน่ารักนะครับผมเผื่อจะได้ทำเป็นของขวัญให้ใครได้ด้วยนะครับ
น่ารัก
แต่อันนี้ที่เราทำกันนี่ก็คือกินกันเองครับ อันนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วเนาะ
อืม จริงๆไม่มีแอลมอนด์หรือแอลมอนด์พังไปอะใช้อย่างอื่นได้นะ
เช่นอะไรบ้างอะครับ
ถั่วลิสง
ก็คือที่มันเป็นถั่วใช่ไหม
ถั่ว ใช่ตระกูลถั่วได้หมดเลยก็แค่เอาไปปั่นให้ละเอียด
มันมีถั่วชนิดหนึ่งที่ผมชอบกินมากที่มันสีขาวๆหอมๆมันชื่ออะไรนะ
มะคาเดเมีย
เอออันนั้นอะใช้ได้
มะคาเดเมียก็
ใช้ได้
ไหม
ทำได้
ใช้ได้
แต่ว่าทีเนี้ยกลิ่นของมาการอนก็จะเปลี่ยนไปตามถั่วที่เราใช้ไง
อ๋อ
ถ้าแบบ basic พื้นฐานนะเขาก็จะใช้เป็นแอลมอนด์กัน
ก็คืออันที่เราทำกันอยู่นี้
ถ้า ใช่ คือเคยทำถั่วลิสงอ่ะใช้อัตราส่วนเดียวกันเลยแต่กลิ่นมันจะเปลี่ยนนะ
ก็จะเป็นกลิ่นถั่วลิสงอะไรเงี้ย
ใช่
โอเคครับ
เริ่มไม่ออกละ
เริ่มไม่ออกละ
อันนี้ก็คือสุดท้ายแล้วนะครับ
ก็เดี๋ยวไปดูตอนอบเลย
สุดท้าย
เดี๋ยวไปดูตอนอบเลย
เราก็จะเอามันเข้าไปอบฮะ อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วพร้อมอบเลยใช่ไหมครับ
ใช่แต่ว่าตอนบีบเสร็จอะอย่างอันเนี้ยคือมันยังไม่เสร็จตัวใช่ปะเราก็ต้องทิ้งไว้สัก
ครับผม
10 นาที
10ถึงชั่วโมงหนึ่งนะ ถ้าอยู่ในห้องแอร์จะดีมาก คืออย่าให้มันร้อน ถ้ามันร้อนเกินไปหน้ามัน วิธีเช็คก็คือเราทิ้งไว้อย่างเงี้ย พอกลับมาดูเอานิ้วแตะๆที่ฝามันอะแล้วไม่มีอะไรติดนิ้วขึ้นมา ถือว่าโอเคใช้ได้พร้อมอบ
อ๋อก็คือพร้อมอบแล้ว
ใช่
งั้นงี้เราต้องทิ้งไว้ประมาณสัก10 นาทีใช่ไหม
10 นาทีก็ได้เช็คดูก่อน ถ้ายังติดนิ้วอยู่ก็ทิ้งไว้อีกนิดนึง
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราวาร์ปข้ามเวลากันเลยนะครับ โอเคครับเราก็ รอให้มันเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
นี่ไงเอานิ้วแตะ
เชฟยิ้ม
เราแตะแล้วมันไม่ติดนิ้วเห็นไหม
เนี่ยขอเตะบ้าง นี่แน่นี่แน่ดูไม่ติดฮะ พอเลิกเล่นโอเคครับเราก็จะเอาไปใส่ในเตาอบกันเลยนะครับ ร้อนไหม
เตาอบ150องศา
150 องศา
7 นาที
7 นาที
แล้วเช็ค
เช็คด้วยเช็คก่อน
เปิดเช็คก่อน
โอเคครับ
มันฟูไหมมันกรอบไปไหมหน้าแตกไหมแล้วก็ พอหลังจากนั้นอ่ะก็ให้ลดเหลือ140
โอเคครับ อ๋อก็คือตอนแรก170ก่อน7 นาที 150ก่อน7
150 150
นาที โอเคครับเราจะส่งน้องมาการองเชลเราเข้าไปแล้วครับ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงตอนนี้มาการองของเราก็โตขึ้นนะดูฮะดูดิฮะ มันโฟกัสเข้าไปไม่ได้อะมองไม่เห็นอะ นี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้วทุกคนจะเห็นกันแล้วนะครับ โอ้มันพองขึ้นเมื่อกี้เพิ่งอบไปกี่นาทีเองอะ
4 นาทีกว่า
4 นาทีกว่า
4 นาทีเกือบ5แล้ว
โอเคครับ เรา
เดี๋ยวตอน 7 นาทีเราจะแง้มตู้กัน
รออีกแป๊บนึง เราจะแง้มตู้ต้องคือก็คือแง้มเอาไว้เลย
คือถ้าตู้มีเขาเรียก option ในการ ไล่ความชื้นอะคือเราก็ไม่ต้องเปิดออกมาแต่ถ้าตู้อย่างเงี้ยคิดว่าอาจจะไม่มีก็แง้มตู้นิดนึงให้มันมีแบบไล่
อ่าฮะ
ให้มันไล่ความร้อน
ลมอากาศออกมา
อ๋อ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเรารออีกสักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราจะแง้มตู้กันนะครับแล้วครับตอนนี้ฮะมันโตขึ้นแล้วครับ คือตื่นเต้นมากจริงๆฮะดูดิฮะดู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 โอ้ มันพองขึ้น โอเคฮะเดี๋ยวเรารอมันเสร็จดีกว่า ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้ก็เราก็ออกมากลับด้านมันนะฮะขอลองหน่อย
อืมถึง
นี่เนี่ย
อืม
ครับเพื่อผึ่งให้มันแห้งสักพักหนึ่งครับแล้วเดี๋ยวจะเอาไปประกบเข้าด้วยกันครับ
sample ให้ดูอันนึง
sample ให้ดูอันหนึ่ง ปกติเราใช้อะไรเป็นไส้ได้บ้างนูเทลล่าได้ไหม
นูเทลล่าแยมก็ได้นะ
แยมก็ได้เหรอ
ช็อกโกแลตไปละลายก็ได้
แล้วก็แปะเอา
จริงๆอะไรก็ได้แล้วแต่คนชอบ
จริงๆอะไรก็ได้คือโชยุอะไรก็
ก็น่า
ถ้า
ซีอิ๊ว
กินได้
ถ้าใครอยากลองก็เชิญ
ขาว ซีอิ๊วขาวอะไรอย่างงี้ซีอิ๊วดำโอเคฮะเดี๋ยวเราลองไปลองดูน้ำผึ้งไว้ก่อน ตอนนี้ที่เราพักเอาไว้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสภาพหน้าตาเป็นอย่างนี้นะซึ่งสามารถเอามาประกบกันได้ด้วยยูฮู ดูฮะ โอ้นี่มันมากระลองหรือขนมผิงวะเดี๋ยวก่อนแล้วเราต้องเอาไส้มาใส่นะครับผมสำหรับไส้ที่เอามาใส่นี่ก็จะเป็นครีมหรือว่าเป็นนูเทลล่าหรือว่าเป็นพวกแยมก็ได้ครับสำหรับวันนี้ผมเลือกมาเป็น แยม อันนี้เป็นแยมบลูเบอรี่นะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นแยมส้มนะครับผมเราก็จะเอาแยมส้มใส่ตรงกลางนะแล้วก็ประกบมันเข้าด้วยกันนะครับเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคครับเราก็จะทาแยมนะฮะ
มันไม่เห็น <laughs> กูไม่อยากจะบอก
อะไรคือแตก อะไรคือแตกทำ
เดี๋ยว คือกูไม่อยากจะบอก
อะไร
มึงอยู่สุดปลายมุมกล้องแหละที่มึงตั้ง
มันเอาใหม่
หนึ่งสองเขาไปแล้วแหละเขาอัดไปแล้ว
โอเคฮะเราก็ต้องทาไส้ลงไปนะครับผมจริงๆผมอยากกินเมนูเทลล่านะแต่ว่าที่บ้านไม่มีก็เลยมีแยมเปลือกส้มอยู่ก็เลยใช้เป็นแยมแทนแล้วกัน นะจ๊ะ นี่ เฮ้ยมันมีกระจะงอยอะไรด้วยวะ ไม่น่ารักดีวะ น้องถามเชฟยิ้มนะครับถามว่าไอ้มาการองอันที่แล้วที่มันเป็นอีกสีนึงมันหายไปแล้ว
มันพังอะค่ะ
มันทรยศเราใช่ไหมฮะ
มันมัน
นี่แต่ยินน้อย แม่งแฮมเบอร์เกอร์ชัดอ่ะผมขอโทษนะครับคือปกติผมไม่เคยทำขนมเฮี้ยส้นตีนอะไรเลยนะครับ เซนเซอร์ทันปะ <laughs> ก็เลยทำขนมก็เลยเป็นสิ่งที่ผมไม่ถนัดมากๆเลยนะครับ
ไม่ทันละปะ เห็นแล้วจากการถ่ายแยมของพี่เป้
ก็มันทำยากอ่ะ
มันไม่ได้ยากพี่เป้
เคยแต่ทาเนยไม่เคยทาแยมอ่ะไม่ชอบกินแยม
ต่างกันไหมวะ
ต่างกัน
ไม่ต่างกันกับใจฉันหรอก
เออก็มันไม่ต่างเลย
เฮ้ยแต่มันดูดีมากเลยนะเว้ย
พี่เป้
เฮ้ยอันนี้ขอเป็นข้างบนแล้วกันสลับบนล่างลุกลับได้อยู่
พอแล้วมั้ง
พอแล้วแหละ
พอแล้วเหรอ
เออ
เราก็มาถึง process สุดท้ายแล้วมันเสร็จเรียบร้อยแล้วมาการองของเรานะครับผมเป็นแยมผลไม้นั่นเองนะฮะเราก็มาถึง process การแดกแล้วนะกันนะครับผมเราก็มากินกันเลยฮะ มาเชฟยิ้ม เชฟยิ้มกินฮะ
ต้องกินเหรอ
ต้องกินให้ดูด้วยฮะเอามันแดกได้
กินก็ได้
เฮ้ยมันก็อร่อยนะ มันดูดีเดี๋ยวก่อนมันกินเข้าไปทีเลย เอา คลิปนี้นะ ฝากกดไลค์รับไลค์กันด้วยนะ
ฟังรู้เรื่องมั้นะ
ไม่รู้เหมือนกัน ใครอยากให้ผมทำอะไรในคลิปหน้าก็ คอมเมนต์กันด้วยนะครับแล้วคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบาย